เก็บสายไฟไวจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับอยู่กับผมช่องบ่าวเอวันนะครับวันนี้ สรุปแล้วครับ ได้ตัวนี้ครับ FC ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเป๋อครับ
ดู พอไป
แท็กพี่แท็กผมด้วยนะครับ
มันก็ใส่ห้องอะไรดอก เอาไปเป็นอะไร ค่าคอม นี่ครับก็ ยังไม่ได้ล้างครับเพิ่งเปิดตู้ปุ๊บผมก็ยกมาเลยครับ เปิดตู้เสร็จปุ๊บก็ สั่งยกมาหน้าร้านครับมาติดเครื่องเลย เดี๋ยวมาชมกันครับ มันจะสตาร์ทติดไหม นี่ครับการซื้อก็ผมจะเน้นสภาพนี้ครับเดิมๆไม่ต้องล้างครับ เดี๋ยว เราตกลงซื้อก่อนแล้วค่อยล้างครับ เพราะว่า ถ้าล้างเสร็จแล้วอ่ะมันเราดูไม่ออกครับ FC นี่มันจะได้ครบเลยนะทั้งแท่นทั้ง
ไปล่างไหน
ล่าง ติดก่อนติดมันกัน
มันตัวนี้เป็นตัวบูไปผ่าน
มันต้องมาแล้ว
โอ้ ธรรมดา
นี่
ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
นี่แหละ
แปรผันบ่ค่อยมัก
นี่แหละรู้แล้ว มาดู
กล้องอยู่เลย
ฮะ
กล้องอยู่
กล้องมันก็อยู่ใน ลังหมดแล้วเนาะ เครื่องฝั่งนี้มันเดิมโอ้เครื่องร่างแก่เลย เนี่ยมันได้ครบเลยเนาะได้จุดมันมา
โอ้พอดีตรงหาเรา
โอ้ย ซื้อเอาเด้อ ได้ ซื้อเอาได้ค่าข้อมูลนี่ อยากจะโชว์ ว่าให้เด้อ เขาขออะไรไหม
กันกุ้งนี่
ฮะ
กันกุ้ง ใส่
ตัวได้ใส่อยู่
ผมข่อยบ่มีเด้
เอาไปใส่ปะ
ใส่ เจ้าก็เป็นคนใส่ที่เรา
เออ คัก
หา E13 ดีเด็ก K13
นี่ครับ E13 ไม่ต้องครับเดี๋ยวน้อง K13 จัดให้ครับวันนี้
ยังมันก็ยังมี13เหมือนกันนะ
ตระกูล K ตัวสูงนี่แล้ว ก็ที่เลือกเอาตัวนี้ก็เพราะว่ารถมันเป็น รถเปอร์เฟียครับเป็นรถเปอร์เฟียหัวเปอร์เฟียเนาะ
เขาบอกว่าเลยเครื่องเก่าๆครับขึ้นแล้ว
มันไม่ใช่ว่าเป็นหัว S700 เนาะถ้าเราเอาเครื่อง E13 ไปมันจะวางยากนะครับเพราะว่า E13 มันหม้อน้ำอินเตอร์มันจะอยู่ด้านหน้าครับตรงนี้มันสูงครับ มันจะติดหัวติดอะไรครับวางลำบากครับก็เลย เอา K13 แทนครับวันนี้ ก็เดินดูมา นานพอสมควรครับ ไม่มีครับ
ทำเมีย
ยางจนเอ้ยเปียกไปละ
ย่างจนขาเบียดไปเลย
นี่ครับ คุณรู้สึกยังไงครับ
ฮะ
คุณรู้สึกไงครับ
โอ้ยงามย่อยเลยครับเอ้ย เงินออกจากกระเป๋าเลยงามย่อย
กันส้นนั่นแทนที่จะเอาใส่เปียบ โอ้ มันยกลงโหลด
นี่ยังมัน
ฮะ
JHD FS คือขวดแบบนี้เนาะขวดนี้
ตัวนี้มันใส่ได้
ภาษีของอย่าง
ที่ เอากับซี่รถเหรอเนาะลูกพี่
บอกที่กระบาดนำกันบ่ครับ
ฮะมันคนละขั้นตัว เออ ก็ตามสภาพครับ สำหรับผมผมว่ามันเดิมดีครับ เราไม่ต้อง คิดอะไรมากครับ
เป็นท่านผู้ชม
ราคานี้ สภาพนี้ เดี๋ยวราคาต้อง หมกไว้ก่อนเนาะ
อะไรครับไม่ได้ยินเลย
เอาบ่ให้ไปนำบ่
ต่อสายไฟที่
อ๋อ
เดี๋ยวหัวจะเสีย ไงพันก่อนครับผม
ครับครับ
สักครู่
นี่ครับกำลังพันสายไฟไล่น้ำมันเนาะ ตอนนี้ก็ไฟตันน้ำมันช็อตอยู่ครับ มันอาจจะดูเก่าหน่อยครับ แต่เครื่องมัน เดิมครับยังไม่เคยแกะเลยครับ แล้วก็ ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับ ก็เลยตัดสินใจเอาตัวนี้ครับ เพราะว่า เหมือนที่บอกครับมันตรงรุ่นครับ มันตรงกับหัวโปรเฟีย แล้วก็แท่นโครงแท่นเครื่องก็ไม่ได้แปลงอะไรมากมายครับ สามารถจับได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราชมตอนติดเครื่องด้วยดีเด้อ ชุดปลั๊กมาแล้วครับ ชุดหม้อน้ำอินเตอร์เราก็จะใช้ชุดนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นชุดเดิม ของรถของเครื่องมันเลยอ่ะ นี่ชุด เติมน้ำมันเครื่องอะไรก็ยังอยู่ครบครับ ถือว่า ใช้ได้ครับสภาพนี้ นี่ครับ ดูครับดูว่าเขาจะทำอะไรครับนี่ อันนี้ไม่ใช่การถ่ายน้ำมันเครื่องครับเป็นการเติมน้ำมันเครื่องเด้อ นี่เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันเครื่องลงไปครับ
แล้วมีประจำครับ
อ๋อ พอเราเติมน้ำมันเครื่องเสร็จปุ๊บเราก็จะ ทำการ บึ้ม จุดระเบิดทันทีครับ นี่เครื่องยังไม่ได้ล้างครับ เดิมๆทุกอย่างครับ ก็ ผมชอบนะครับสภาพนี้ ไม่ต้องแดงครับเสื้อไม่แดงก็แรงได้ครับ
เครื่องเก่าๆครับ
นี่แหละข้างนอกสนิมเดี๋ยวเจอข้างใน สนาม ชิว นี่ ดูการเติมน้ำมันเครื่องเด้อ FC เด้อ ไม่ธรรมดาเด้อ ก็เดี๋ยว เราต้อง รีบเอากลับไปครับแล้วก็ต้องรีบวางให้เพราะว่ารถ เสียเต้ยเขา ใช้งานตลอดครับ ก็เลยจำเป็นต้อง รีบทำรีบเสร็จครับลีลาไม่ได้ งานเยอะครับตอนนี้
ไอ้สร้างไฟครับเขาให้เขาไล่พวกจี้ขมอนขึ้นจี้ขึ้นหน้าปัดขึ้นเด้อขึ้นหมด
ขึ้นเบิด ขึ้นเบิด
รอบเครื่องขึ้นเบิด
ขึ้นเบิด
มันเล็กไอ้รอบความเร็วขึ้น
ขึ้นเบิด ทุกอย่าง แล้วแต่เราคุยกันกับราคา เพราะเราบ่รู้ว่า เราบ่เคยวางแยกแบบนี้นะว่าเราสิเอาเท่าใดเดี๋ยวเราซอยคุยให้ เฮ้ยมีสร้างบ่ทางบ้าน เก่งมีแนะนำมาบ่
มีสร้างถ้าว่างแถวคุณแล้วว่างโคเล็กขึ้นเด้เอ็มตีนระเบิด
อืม
เอ็มตีนระเบิด
ก็ เริ่มเสียบปลั๊กไฟแล้วครับ เสียบปลั๊กไฟก็ไล่น้ำมันเนาะระบบน้ำมันเดินเต็มแล้วครับเต็มระบบแล้วเดี๋ยวรอ ใส่ปลั๊กไฟเสร็จก็ติดเครื่องได้ครับน้ำเริ่มเติมมาแล้วเนาะ เดี๋ยวมารอฟังเสียงกันเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวเววันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับผม ว่า เสียงจะเงียบไหมเดี๋ยวมาชมคลิปต่อไปครับ
แรงกว่า แรงกว่ากล่องผม 450 แล้วพี่
มันมีจากโต้นี่ J13
ข้อมูลมี สองเจ็ดกับตัวนี้
ฝั่งผมแรงกว่ากล่อง
อ่ะบอนี่อยู่นี่ไหม
นี่นะ คันติดกระซี่มีตัวเดียว นี่อาศัยว่าไหนแต่นี้นี่ นั่นแหละเขาก็ต้องซื้อเขาก็ไปคือสีเลย เราบอกว่าเราสิถอดนี่ให้ถอดนี้แล้ววางชุดแหนบไปนะ วางชุดแท็กซี่ไปเขาเลยว่า ตอนนี้ผมขอค่าความได้ไหม ผมมาไม่ได้อะไรนะผมพาลูกค้ามา ได้นะ ว่าแนวเขาก็ไปใส่ดอกเขาจะเอาไว้เสริมไอ้เคที่ไอ้ต้องไปพ่วงนะมันเป็นแนวจุดของเคที่นะ